คำศัพท์เสื้อผ้าภาษาเมียนมาตอนที่สอง บ้องบีเช กางเกงขายาว บ้องบีโต กางเกงขาสั้น จีนบ้องบี กางเกงยีน กาวุน ชุดเดรส บอลี เสื้อใน ปลาเซีย ยกทรง เม้งมะอตุยงข่านบ้องบี กางเกงในผู้หญิง เย้าจาอตุยงข่านบ้องบี กางเกงในผู้ชาย กองสุด หมวกแบบสวม และเอะ ถุงมือ เชเอะ ถุงเท้า แหล่ซี เน็กไท แลซีปวา ผ้าพันคอ